นักเรียนคะเรามารู้จักคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ค่ะหนึ่งพยางค์ก็คือการออกเสียงหนึ่งครั้งก็เรียกว่าหนึ่งพยางค์เช่นให้หนึ่งครั้งใช่ไหมคะไปหนึ่งครั้งใช่ไหมคะก็หนึ่งพยางค์ค่ะ
กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
นักเรียนคะเรามารู้จักคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ค่ะหนึ่งพยางค์ก็คือการออกเสียงหนึ่งครั้งก็เรียกว่าหนึ่งพยางค์เช่นให้ หนึ่งครั้งใช่ไหมคะไปหนึ่งครั้งใช่ไหมคะก็หนึ่งพยางค์ค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะคำคล้องจองที่มีหนึ่งพยางค์นะคะ ใจกับให้คล้องจองกันเห็นไหมคะทำไมถึงคล้องจองกันเพราะเป็นสระไอเหมือนกันค่ะ ฉันกับกันก็คล้องจองกันนะคะเพราะเป็นสระอะชออะนอฉันกออะนอกันเหมือนกันเห็นไหมคะและตัวสะกดนอหนูเหมือน กันค่ะ ให้กับใช้ ก็คล้องจองกันเพราะสระไอเหมือนกันค่ะปันกับฉัน ค่ะก็คือสระอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ตัวสะกดเดียวกันค่ะคือนอหนูนะคะ เบากับเราสระเอาเหมือนกันค่ะ กินกับบินสระอิ กับตัวสะกดนอหนูเหมือนกันนะคะเคี้ยวกับเลี้ยวสระเอียกับวอแหวน นะคะตัวสะกดเหมือนกันสระเอียกับตัวสะกดวอแหวนเหมือนกันนะคะพ่อกับรอ สระอเหมือนกันนะคะ ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดนักเรียนจะสังเกตได้ถ้าสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกัน ทั้งสองด้านจะถือว่าเป็นคำคล้องจองกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะสะกดคำค่ะ นักเรียนฝึกสะกดบ่อยๆนะคะจะได้อ่านได้ค่ะจอไอใจหอไอไหไหไม่โทให้ ฉันชออะนอฉันกันกออะนอกัน ให้หอไอไหไหไม่โทให้ใช้ชอไอใช้ใช้ไม่โทใช้ ปันปออะนอปัน ฉันชออะนอฉัน เบาบอเอาเบา เรารอเอาเรา กินกออินอกินบินบออินอบินเคี้ยวคอเอียวอเคี้ยวเคี้ยวไม่โทเคี้ยว เลี้ยวรอเอียวอเลี้ยวเลี้ยวไม่โทเลี้ยวพ่อพออพอพอไม่เอกพ่อรอรออรอ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ